วันนี้ วันนี้ จะมาเล่นเกมออนไลน์จะมาเล่นไม่ซื้อไม่รู้ไงแต่ว่ากู กูตื่นตั้งแต่ตีสี่นะไอ้เหี้ยแล้วกูง่วงชิบหายแต่กูก็ไม่อยากนอนอ่ะเพราะกู ไม่รู้สิ กูตื่นตั้งแต่ตีสี่กูไปส่งแม่ตั้งแต่ตีสี่นู่นเนี่ยเหี้ยกูไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยสัตว์งานอะไรเหี้ยตื่นกูเหี้ยแล้วกู แล้วกูเสือกตื่นมาแล้วแบตกูเหลือห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พอย้อนไปตอนอดีตที่กูเนี่ยประมาณสักสามทุ่มสองทุ่มเนี่ยที่กูไม่ได้ชาร์จแบตลืมเสียปลั๊กแม่ง แล้วก็ยืมแล้วก็ลืมชาร์จแบตจนได้ เออจะมาเล่นโหมดนะครับน้องเออ บิสเตอร์บิสเตอร์น้องบิส ใครเบรกกูตกขอให้พ่อไปตายซะไหน คราวนี้ไม่มีใครเบรกกูดีจังเลยใช่ไหมกระดูกสีดำ จะปล่อยได้ไหมเออใครต่อยกู มึงบอกมา ใครต่อยกู ใครต่อยกูกูขอให้พ่อคนนั้นแหละเป็นเป็นโจ๊กเป็นโจ๊กกินหมูลาบ หมูลาบกินกระเทียมหมูโจ๊ก เอออ่ะอ่ะถึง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 โอ้ย อ่ะ อ่ะ เกิดตรงนี้เลยน่าย กูมาเกิดเหี้ยตรงนั้นเนี่ยเมื่อกี้ก็ยังเกิดยังไกลเลย ถ้าก็พยายามเล่นนะขอจะให้ จะให้นั่นได้ตัวละครสีแดงให้ได้ถ้าได้กูดีใจกรี๊ดเลย แต่แม่งกูได้แค่ตัวละครสีเหลืองแค่ตัวเดียวนั่นคือน้องบีสเนี่ยแหละเนี่ย ตัวมันซิมีแต่แต่ว่าลักษณะคล้ายกับไมครับไมครับเออเหมือนไมครับแหละแต่มันเลโก้มากกว่า เขาใช้ก็มาเต้นโชว์ดีกว่า อ่ามิสบีขับรถมา อ่า มังกรกระดูกมังกรกระดูกไฟสีเขียวทำไมไม่ไปข้างล่างอะไรไงกูว่าแล้ว ใครเป็นซุปเปอร์ไซย่าสองคนเมื่อกี้ โอ้ยเย่ด่านนักบินอวกาศ นี่มันโหมดนักบินอวกาศ ที่เล่นเข้าไปมันก็หล่อทำไมมันหายใจออกวะจริงๆทำไมไม่มีออกซิเจนออกซิเจนให้กูหายใจเลยสักนิด มีแต่ความว่างเปล่า ความว่างเปล่าที่ดูได้ไม่เกรงใจใคร เดี๋ยวฉันก็พยายามเล่น เพื่อจะให้ เป็นผู้ชนะ เป็นผู้ชนะคนเดียวให้ได้ แต่ว่ากูเสียอวกาศเนี่ยแม่งเหมือนผีเลยตามมาเหมือนผีเลย เร็ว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 เอ้ยเราสวัสดีมังกรสวัสดีพ่อสวัสดีแม่ไหม เอาอีกก็ธรรมดาเฉยเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยกล้วยมึงเบรกกระตกอีกไงน่ะเนี่ยโอ้โห อ๋อไม่ใช่นี่ว่า กูบ้าไปแล้วไอ้เหี้ยสมฉี อ่ะอ่ะอ้าว ฮู้ ฮู้โทษทีกูเบียดมึงตกกับไอ้กระโหลงดำ โทษทีโทษโทษโทษ มีคนเข้าหนึ่งคนไอ้เหี้ยใครมา กูนี่ยังเสียวเลย โอ้ย ตรงกลาง ตรงกลาง นี่ห้าหก เอออ่ะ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  กระดูกดำกระโหลกดำเออแบบ โหยเฮียเอกตันอเมริกาโอ้โหใครว่าเนี่ยสุนัขจิ้งจอกแม่งตามมาไม่ทัน คนนางสารเลยเว้ย เนี่ยซุปเปอร์ไซย่าสองคนนั่นคือกระโหลกกระโหลกดำ แล้วก็กระโหลกแดงแต่กระโหลกแดงไม่ใช่ อุ้ยนี่มันดันอะไรเนี่ยนี่มันดันล้นเลยดันลูกจีโดติมันขาน้องด้วย นั่นนี่ก็คือเอ้ย นั่นคืออะไรวะน่ะไอ้กล้วยไอ้กล้วยแม่บิกตัวมึงบิกตัวนี่ก็ต่อย ต่อยแบบกูเออจะมาแดกแม่งเลยถอดแว่นออก นะโอ้ไม่ไม่ไม่มึงฆ่ากล้วยมึงฆ่ากล้วยกูหนีแล้วอีกไม่อะ ไอ้ชิ้นนี้แม่งนิสัยไม่ดีกูสติ๊กเกอร์ต่อคนอื่นไอ้เลว ไอ้ควาย <laughs> มันตกไปแล้วผู้ชมมันตกไปเลย <coughs> เกมแหลกอะไรวะ เกมกูแหลกอะรู้สึกมันแหลก อย่าแหลกไอ้นาย เราค่อยๆเล่นเราใจเย็นๆจะ กูชนะฮิวโอ้โอ้ ข้าโคตรชนะเลยว่ากูชนะอีกกี่รอบแล้วเนี่ย ปัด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 โอเคเมื่อกี้ฉันได้ตัวยี่ห้ามั้งเนี่ย คือปะเพื่อนเหรอเกมนี้ไม่ได้กับเพื่อนเนี่ยวะ นี่คืออะไรเนี่ยโอ้ยได้เพียงยี่ห้าเออ ภาษีมันได้อีกละ กูซื้อแม่งดูโฆษณาแป๊บ